สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นความเชื่อมโยงระหว่างคำสาปโบราณของกัมพูชาข้อพิพาทเรื่องปราสาทแถวชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็มุมมองเรื่องการพัฒนาประเทศกัมพูชาด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นหัวข้อที่ต้องบอกว่าซับซ้อนนะครับ มันโยงใยทั้งประวัติศาสตร์ ความเชื่อ แล้วก็เรื่องการเมืองระหว่างประเทศเข้าด้วยกันเลย
ค่ะ เรามีข้อมูลจากรายงานผู้เชี่ยวชาญหลายด้านเลย ทั้งประวัติศาสตร์ ความเชื่อ ภูมิรัฐศาสตร์ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่าเรื่องเล่าความเชื่อพวกนี้มันส่งผลต่อปัจจุบันยังไงบ้าง
ใช่ครับ เพราะเรื่องความเชื่อเนี่ย บางทีมันก็มีพลังขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง ได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องคำสาปก่อนเลยนะคะ ที่ดังๆก็คือคำสาปชัยวรมัน อันนี้คือยังไงนะคะ
ครับคำสาปนี้เชื่อว่ามาจากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งประมาณศตวรรษที่ 11อะครับ เนื้อหาหลักๆ เลยคือการสาปแช่ง คนที่จะทรยศต่อราชวงศ์ว่าจะเจอภัยพิบัติ โดนต่างชาติมายึดครอง หรืออาจจะถึงขั้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วมันมีจุดที่น่าสนใจคือตำนานพื้นบ้านเรื่องพระเจ้าแตงหวานที่เป็นคนธรรมดา แต่ไปโค่นล้มกษัตริย์องค์สุดท้ายในสายเลือดพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้
อ๋อ แล้วการกระทำนั้นก็เลยถูกตีความว่าไปปลุกคำสาปให้ทำงานเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือตำนานมันถูกผูกโยงแบบนั้น แล้วต่อต่อมาเวลาเกิดเรื่องร้ายแรงกับประเทศอย่างเช่นยุคอาณานิคม หรือเหตุการณ์เขมรแดง หรือแม้กระทั่งการเสียดินแดนบางส่วนไป คนก็จะหยิบยกคำสาปนี้มาอธิบายว่าเป็นผลจากคำสาป
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นกรอบอธิบายโศกนาฏกรรมของชาติไปเลย แล้วนอกจากคำสาประดับชาตินี้ยังมีคำสาปที่เฉพาะพื้นที่อย่างที่ปราสาทตาเมือนธมด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นศิลาจารึกที่พบที่ปราสาทตาเหมือนธมเลย เนื้อหาจะต่างออกไปหน่อย คือมีทั้งส่วนที่อวยพรคนที่ดูแลรักษาปราสาท
ค่ะ
แต่ก็จะสาปแช่งคนที่มาทำลาย โดยเฉพาะส่วนที่เป็นฐานศิวลึง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญในปราสาทฮินดูนะครับ บางทีความเชื่อก็ขยายไปถึงพวกที่มารุกราน ขโมยของเก่าด้วย
แล้วคนเขมรเขาเชื่อมโยงสองคำสาปนี้เข้าด้วยกันยังไงคะดูเหมือนเรื่องหนึ่งระดับชาติ อีกเรื่องระดับพื้นที่
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าทึ่ง คือมันมีความเชื่อที่ค่อนข้างแพร่หลายในกัมพูชาว่า การที่กัมพูชาจะได้ครอบครองปราสาทขอมโบราณที่อยู่ในเขตไทยปัจจุบันเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มปราสาทตาเมือน ที่มีตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ด แล้วก็ตาควาย
ค่ะ ที่อยู่แถวสุรินทร์บ้านเรา
ครับ การได้ปราสาทกลุ่มนี้คืนมา มันเหมือนเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยแก้ หรือปลดเปลื้องคำสาปชัยวรมันที่ครอบงำประเทศอยู่ได้
อ๋อ คือเชื่อว่าจะทำให้ประเทศกลับมารุ่งเรืองได้
ใช่ครับ เป็นความเชื่อแบบนั้น มันแสดงให้เห็นพลังของเรื่องเล่าทางวัฒนธรรมเลยนะ ว่ามันสร้างอัตลักษณ์ชาติ แล้วก็ขับเคลื่อนวาระทางการเมืองได้ยังไง แม้จะพิสูจน์ไม่ได้ก็ตาม
น่าสนใจมากค่ะ ที่เอาตำนานมาผูกกับการเมืองปัจจุบันแบบนี้ ซึ่งก็นำเรามาที่ประเด็นข้อพิพาทเรื่องปราสาทกลุ่มนี้เลย ปราสาทพวกนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ยังไงบ้างคะ
ดูแล้วก็พุทธ แล้วก็ยังตั้งอยู่บนเส้นทางโบราณที่เรียกว่าราชมันขา
ทางหลวงสมัยขอม
ใช่ครับ เชื่อมเมืองพระนครกับศูนย์กลางอื่น ๆ อย่างพิมายทำให้มันสำคัญทั้งเรื่องศาสนาแล้วก็การเดินทางคมนาคมสมัยก่อน
และทำไมถึงกลายเป็นข้อพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์ขึ้นมาได้คะทำไมยังตกลงกันไม่ได้
ต้นเรื่องจริง ๆ มันมาจากสนธิสัญญาที่สยามทำกับฝรั่งเศส สมัยร.5 นะครับ ปี 1904 กับ 1907 ที่พยายามจะใช้หลักสันปันน้ำบนเทือกเขาพนมดงรักเป็นเส้นเขตแดน
ค่ะ
แต่ปัญหามันเกิดตอนที่ฝรั่งเศสทำแผนที่ประกอบสนธิสัญญาออกมา คือเส้นในแผนที่มันดันไม่ตรงกับแนวสันปันน้ำตามธรรมชาติเป๊ะๆครับ
อ้าว
มันก็เลยเกิดการตีความที่ต่างกัน คล้ายๆ กับกรณีปราสาทพระวิหารเลย ที่สุดท้ายศาลโลกตัดสินโดยให้น้ำหนักกับแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ฝรั่งเศสทำขึ้น ให้กัมพูชาชนะคดีไปเมื่อปี 1962
แสดงว่าพอมีประวัติศาสตร์แบบกรณีพระวิหาร ฝั่งกัมพูชาก็อาจจะใช้แนวทางคล้ายๆกันในการอ้างสิทธิ์ที่นี่
ก็เป็นไปได้ครับ คือฝั่งกัมพูชาก็จะอ้างทั้งตัวสนธิสัญญา แผนที่ แล้วก็เอาคำตัดสินศาลโลกกรณีพระวิหารมาเป็นบรรทัดฐาน บวกกับเรื่องความเป็นมรดกทางวัฒนธรรมขอมแท้ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือผูกกับเรื่องความเชื่อ การแก้คำสาปอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ มันเป็นการสร้างน้ำหนักทางความรู้สึกด้วย
แล้วฝั่งไทยเราล่ะคะ จุดยืนของเราเป็นยังไง
จุดยืนไทยก็จะเน้นที่ตัวบทสนธิสัญญาที่ตกลงกันเรื่องสันปันน้ำเป็นหลักครับ แล้วก็โต้แย้งว่าแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำทีหลังเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามข้อตกลงเดิม ไม่ควรมีผลผูกพันทางกฎหมาย นอกจากนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าไทยเรามีการครอบครอง ดูแลบริหารจัดการพื้นที่นี้มาตลอด อยู่ในเขตปกครองของจังหวัดสุรินทร์มีการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของไทย
ค่ะ
แล้วไทยก็สนับสนุนการแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยกัน ผ่านกลไกทวิภาคี อย่างเช่นคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ JBC หรือบันทึกความเข้าใจ MOU ปี 2000
ค่ะ ก็คือมีทั้งมุมมองทางกฎหมาย ประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อเข้ามาปนกันหมดเลย ทีนี้ย้อนกลับไปที่เรื่องคำสาปอีกนิด นอกจากจะถูกใช้ในประเด็นชายแดนแล้ว เหมือนมีความเชื่อด้วยว่าตัวคำสาปเองเนี่ยแหละที่ทำให้การพัฒนาของกัมพูชาสมัยใหม่ มันไม่ค่อยราบรื่น
มีครับ มีความเชื่อแบบนั้นอยู่จริง แต่ถ้ามองในเชิงวิเคราะห์หน่อย นักวิชาการส่วนใหญ่จะมองว่าคำสาปเนี่ย มันเป็นเหมือนกรอบคิดทางวัฒนธรรมที่คนใช้ทำความเข้าใจ หรืออธิบายปัญหาที่เกิดขึ้นมากกว่าจะเป็นสาเหตุโดยตรง
อืหมายความว่าปัจจัยจริง ๆ มันมีอย่างอื่น
ใช่ครับ ปัจจัยเชิงประจักษ์ที่มันขัดขวางการพัฒนาจริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก ทั้งบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ลึกมากจากยุคเขมรแดง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ มันส่งผลกระทบระยะยาว
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันที่ค่อนข้างฝังรากลึก ปัญหาธรรมาภิบาล การที่ยังต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างประเทศเยอะ แล้วก็ความอ่อนแอของสถาบันต่างๆ ในรัฐเองด้วยครับ ปัจจัยพวกนี้มันเป็นรูปธรรมกว่าเยอะ
แปลว่าเราต้องแยกแยะเนอะระหว่างพลังของเรื่องเล่าทางวัฒนธรรมที่มันมีผลต่อใจคน ต่อความรู้สึกนึกคิดกับปัจจัยจริง ๆ ที่เป็นรูปธรรมที่ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศ
ถูกต้องเลยครับ คือเราก็ยอมรับได้ว่าเรื่องเล่ามันมีความสำคัญทางวัฒนธรรมนะ แต่เวลาจะแก้ปัญหาเรื่องการพัฒนา ก็ต้องไปมองที่ปัจจัยเชิงโครงสร้าง ปัญหาจริง ๆ ที่มันจับต้องได้
แต่ก็น่าทึ่งนะคะที่เรื่องเล่าเก่าแก่เป็นร้อยเป็นพันปี ยังส่งผลต่อการเมือง ความรู้สึกของผู้คนในปัจจุบันได้ชัดเจนขนาดนี้
ใช่เลยครับ มันย้ำเตือนเราว่าประวัติศาสตร์ ความเชื่อ อัตลักษณ์ชาติ พวกนี้มันมักจะผูกพันกันอย่างแยกไม่ออกจริง
ค่ะ สรุปแล้วการเจาะลึกของเราวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพความซับซ้อนที่ซับซ้อนมากๆนะคะ ระหว่างความเชื่อโบราณข้อพิพาทดินแดน แล้วก็วาทกรรมเกี่ยวกับชาติในบริบทไทยกัมพูชา คือแม้คำสาปจะมีน้ำหนักทางวัฒนธรรมทางความรู้สึก แต่ปัจจัยทางสังคมการเมืองเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมเนี่ยคือตัวแปรสำคัญจริง ๆ ที่มีผลต่อเส้นทางการพัฒนาของกัมพูชา
ครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า พอเราเห็นความเชื่อมโยงที่มันลึกซึ้งขนาดนี้ ระหว่างมรดกวัฒนธรรมกับอัตลักษณ์ชาติในกรณีนี้แล้วเนี่ย ลองคิดดูกันเล่น ๆ ก็ได้ครับว่า พวกเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่ยังอาจจะคลุมเครือ หรือมรดกที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในพื้นที่อื่น ๆ ของโลกเราเนี่ย มันอาจจะยังคงส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือส่งผลต่อวาระแห่งชาติในปัจจุบันได้อย่างไรบ้าง